ทางบอร์ดของเราที่เกาหลีเนี่ยเขาต้องการให้เราขึ้นรายการผลิตให้ได้ทันต้นปีหน้า
นี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้ววันหยุดก็เพียบเลย
หรือว่าไม่ทัน
ค่ะคุณสุรศักดิ์ไปต่างจังหวัดกับวันศุกร์สิบสามคุณสุรชัยติดคิวงานแต่งนะคะคุณสุรเชษฐ์ว่างทุกวันนะคะ สี่ทุ่มถึงตีสี่เดี๋ยวหนูเช็คเวลานอนคนอื่นก่อนนะคะว่าเขานอนกันตอนไหนบ้าง
ตกลงให้ผมโทรไปแจ้งเขาเลยไหมว่าเราทำกันไม่ทัน
คุณมี thumb drive ไหมผมจะได้ save ไฟล์งานที่คุณจะต้องทำให้ แล้วฝาล่ะ
ใช้ฝา save หรอ
เขาอาจจะไม่อนุมัติโบนัสสำหรับปีนี้ก็ได้ เอ๊ะหรือจะทัน
และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องทำงานนี้ผมขอให้เสร็จภายในวันศุกร์จนกว่างานจะเสร็จทุกคนต้องลืมวันลาไปได้เลย
สบายใจละ
ค่าแท็กซี่ก็ไม่เบิกปรินเตอร์พังก็ไม่ซ่อมจะเอาเงินไปซื้อ home theater เนี่ยนะ
ฉันเนี่ยเห็นกับตา
อย่างที่เจ๊บอกเลยว่ามันอะชอบเอาเงินไปบำเรอตัวเองอะ
ดิฉันนันทพรไม่เคยว่าเลย
เจ๊พูด
โอ้ชอบมีงานแบบไปประชุมเมืองนอกอะไรเงี้ยแม่แค่นี้นะเดี๋ยวคนขับรถผมมาแล้วแค่นี้ก่อนนะแม่
ไทม์ไลน์ที่คุณให้ผมมามีสองอันคือ timeline ล่าสุดกับ timeline final ตกลงอันไหนล่าสุดกว่ากัน
อันล่าสุดก็ต้องชื่อล่าสุดสิคะ
แล้ว final ล่ะ
แปลว่าสุดท้าย
You are an angel.
I'm an angel.
Yeah. ตรงไปฮาร์ดดิสก์พังแล้วเนี่ยเปิดอะไรไม่ขึ้นเลยว่ะ
ไฟล์ที่จะ present พรุ่งนี้ทั้งหมดเลยครับ
งานของบริษัทต้องทำกันเป็นทีมผมไม่ยอมให้งานมาพังเพราะคนคนเดียว
พวกเราเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับไม่ใช่ทาสของบริษัท
อะไรอะเดือนชนเดือนอีกแล้วเหรอเจ๊
iPad iPad iPad
เป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ
ได้เครื่องกรองน้ำก็ดีนะคะ เพราะว่าน้ำบริษัทนี้แม่งโคตรเค็มเลย